สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปจากทางทีมงานที่อยู่กรุงเทพมหานคร เป็นภาพบรรยากาศการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับจากสถานีลำสาลีนะครับ รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองนะครับวิ่งจาก สำโรงนะครับ ไปสิ้นสุดที่สถานีลาดพร้าวนะครับแต่นี่คือสถานีลำสาลีนะครับที่ทางทีมงานขึ้นนะครับ ชื่อเต็มชื่อว่า รถไฟฟ้ามหานครสายนัคราพิพัฒน์หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองชื่อเล่นคือน้องเก๊กฮวยนะครับเพราะว่า ตัวขบวนรถ มีสีเหลืองนวลคล้ายน้ำเก๊กฮวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถไฟฟ้าที่กำลัง วิ่งเข้ามา สู่สถานีลำสาลีนะครับทีมงานของเรา วันนี้ได้มีโอกาสบันทึกคลิปนะครับมาฝาก เอฟ ซี นิคมออนทัวร์นะครับที่ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับมาเข้าเมืองกันบ้างนะครับบรรยากาศของเมืองหลวงเรานะครับ สถานีลำสาลีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองนะครับ
Attention! Please stand by and wait for the next train. Do not move or go the platform. Thank you. รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีกสามสิบวินาที The next train will arrive in thirty seconds.
ระบบขับเคลื่อนไร้คนขับนะครับแต่จะควบคุมผ่านกล้องหน้ารถนะครับ มีเจ้าหน้าที่ ในขบวน หนึ่งคนนะครับเพื่อคอยดูแล และประสานผ่านวิทยุสื่อสารนะครับในการ ขับเคลื่อนนะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเป็น วิวของ ช่วงข้างหน้ารถนะครับ ทีมงานของเราก็ขึ้นจากลำสาลีนะครับจะไปสิ้นสุดที่สถานีลาดพร้าวนะครับแต่ว่า เส้นทางก็คือมาจากสถานีสำโรงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ปลายทางก็คือ สถานีลาดพร้าวนะครับนี่เราขึ้นตรงลำสาลีนะครับทีมงานเป็นบรรยากาศ สวยๆนะครับหน้ารถไฟฟ้า สายสีเหลืองนะครับขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ บันทึกคลิปมาฝาก ท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์นะครับได้ เห็นมุมและก็บรรยากาศของกรุงเทพมหานครอันงดงามนะครับสำหรับ วันนี้นะครับผม ถ้าจับหลักง่ายๆก็คือตั้งแต่ถนนศรีนครินทร์นะครับมาเข้าลำสาลีแล้วก็ไปลาดพร้าวนะครับเส้นนั้นแหละครับ ถ้าเคย ใช้รถใช้ถนนในเส้นนี้ก็จะรู้ว่ารถไฟฟ้าตรงนี้อยู่ช่วงไหนนะครับบรรยายให้กับ ท่านผู้ชมได้นึกภาพตามไปด้วยกันนะครับสำหรับท่านที่เคยอยู่กรุงเทพหรือว่า ว่าอยู่ช่วงไหนก็จะได้นึกภาพออกนะครับแต่ก่อนก็เคยใช้รถใช้ถนน หรือว่าออกจากกรุงเทพไปนานนะครับก็จะได้นึกย้อนกลับมาว่าอ๋อรถไฟฟ้าสีเหลืองอยู่ตรงเส้นนี้เองนะครับ
Next station, ลาดพร้าว one hundred and one.
วิวด้านข้าง หน้าต่างรถไฟฟ้านะครับกับ บรรยากาศของกรุงเทพมหานคร ผู้บรรยายเองก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับในเส้นทางเส้นนี้นะครับ เพราะว่าออกกรุงเทพมาประมาณห้าปีแล้วครับ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ใช้บริการนะครับกับ วิวที่สวยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเลยนะครับทางทีมงานที่ เดินทางแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ของนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับนี่คือ วิวที่สวยนะครับมุมด้านข้างแล้วก็มุมด้านหน้านะครับของ รถไฟฟ้านะครับ จะเห็นรางนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสถานีนะครับ
ลาดพร้าว หนึ่งร้อยเอ็ด ลาดพร้าว one hundred and one. โชคชัยสี่ Terminates at this station. All passengers, please exit the train. Thank you.
เคยทำแต่คลิปถนนนะครับบางทีข้อมูลอาจตกหล่นก็ขออภัยนะครับ อาจจะไม่ครบถ้วนนะครับแต่ก็ขอส่งบรรยากาศนะครับส่งวิวสวยๆมาฝากนะครับ เป็นมุมมองใหม่ๆแล้วก็สถานที่ใหม่ๆนะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ใช้บริการแล้วก็พาทุกท่านนะครับในการชมทางเพจหรือว่าทาง YouTube ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ไปด้วยกันในการเดินทาง เรียกว่าเป็นการคมนาคมในเมืองนะครับที่เราใช้สัญจรหรือว่าผู้ทำงานอยู่ในเมืองเราได้เห็นถึงการเดินทางในแต่ละวันในเมืองนะครับ บรรยากาศ ในเส้นทางเส้นนี้หรือว่าการเดินทางในช่วงเวลานี้ครับ
ลาดพร้าว
สถานีลาดพร้าวก็อยู่ตรงส่วนของบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวนะครับ เมื่อถึงสถานีลาดพร้าวนะครับรถก็จะไป สับรางนะครับ ตรงส่วนปลายของสถานีลาดพร้าวเพื่อ กลับมารับผู้โดยสาร จากลาดพร้าวไป สำโรงสมุทรปราการนะครับ ครับรถจะสับรางกลับมานะครับเดี๋ยวชมด้วยกันนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จับหลักง่ายๆก็คือ จากลาดพร้าวนะครับวิ่ง ไปตรงแยกลำสาลีนะครับแล้วก็ผ่านไปที่ถนนศรีนครินทร์นะครับสิ้นสุดที่สำโรงนะครับแต่ทีมงานเราขึ้นจากลำสาลีมาลาดพร้าวนี่นะครับรถสับรางกลับมาแล้วนะครับเพื่อจะรับผู้โดยสาร ในเที่ยวต่อไปที่สถานีลาดพร้าวนะครับผมเป็นบรรยากาศการเดินทางของ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านที่เข้ามาร่วมเดินทางด้วยกันกับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ